สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะทุกคน ก็เป็นวัดหนึ่งที่สำคัญนะฮะในจังหวัดสระบุรี วันนี้ก็พิเศษสุดๆนะฮะมากับสาขาภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์เชิงท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม แล้วก็พิเศษสุดๆก็คืออาจารย์คนนี้ฮะอาจารย์บูมคอสเพลย์นะฮะอาจารย์สิทธาศรีโคตรนะฮะ จากคณะสังคมศาสตร์ สาขาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นี่นะฮะอาจารย์บูมนะครับ บุคลิกของอาจารย์ก็จะชอบใส่ชุดคอสเพลย์ทหาร สอนนักศึกษานะทุกคน นี่นะครับอาจารย์บูมนะฮะ
อันนี้ไลฟ์มาเนี่ย ไลฟ์และอัดคลิปอ๋อโอเค
อัดคลิปครับ อยากให้อาจารย์พูดอะไรกับแฟนๆช่องนิดนึง
อ่ะ พูดว่าอะไรอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวเรา
<laughs>
เดี๋ยว
อาจารย์เขาเป็นคนดังนะครับ เคยออกทีวีด้วยนะฮะ
อันนี้อันนี้ด้านหน้าประดิษฐ์
ตรงนี้ก็มีระฆังนะครับทุกคน บรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นดีนะทุกคน ต้นไม้เยอะดีนะครับ ตรงนี้ก็มีบันไดนาคห้าเสียนสามสายนะฮะ ก็เป็นบันไดนาคที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะฮะ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ โดยบันไดนาคตรงนี้นะฮะ สร้างขึ้นสองสายในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็ อีกหนึ่งสายสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า รวมกันเป็นสามสายนะทุกคน ข้อมูลก็ตามนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นศาลาเปื้องเครื่องนะครับ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะครับ
สร้างมณฑปครอบกับรอยพุทธบาท นะครับแต่ประเด็นคือ พระพุทธบาทเนี่ยสำคัญ ยังไง เคยเห็นพระพุทธบาทไหม พุทธบาทมันจะต้องมีกี่หลายๆไซส์อะใช่ปะมันจะมีข้างนอกสุดแล้วก็ค่อยๆเล็กเข้ามาใช่ไหมครับมีกี่รอยอะ เคยนับปะความจริงอะนะครับก็คือมีปัจจุบันพุทธหนึ่งอดีตพุทธสามยังไม่มาอีกหนึ่ง กับนี้พุทธเจ้าห้าพระองค์คนที่ยังไม่มาก็คือพระอริยเมตไตรนะครับดังนั้นพุทธบาทเนี่ยความสำคัญของมันก็คือในยุคก่อนที่จะมีพุทธรูปนะครับก็คือมันก็คือรูปเคารพ คือพุทธรูปเป็นสิ่งแปลกปลอมที่พุทธศาสนามีซึ่งมีหลังจากพุทธเจ้าตายไปแล้วอย่างต่ำที่สุดประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ปี ถึงจะมีสิ่งนี้ดังนั้นก่อนหน้านั้นไอ้ตัวรูปเคารพเนี่ยก็คือเป็นธรรมจักรบ้างเป็นพุทธบาทบ้าง นะครับถ้าเราไปดูที่เป็นงานที่เป็นรูปสลักเก่าในสมัยราชวงศ์โดริยะเนี่ยช่วงประมาณสัก
ก็สำหรับวัดนี้นะฮะก็สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม
เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยปีหลังพุทธปรินิพพานอย่างเงี้ย
ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะทุกคน
เขาใช้พระพุทธบาทเนี่ยแทนการสักการะแทนพุทธรูปในตำแหน่งที่ควรเป็นพุทธรูปในการสลักเขาจะทำเป็นเท้าแล้วก็มีรูปคนกราบเท้าอย่างไร ในยุคที่มีพุทธรูปแล้วพุทธบาทมันไม่มีความหมายในฐานะของการที่เป็นที่เคารพกราบไหว้เท่านั้น นะครับมันมีนัยสำคัญอย่างอื่นอีก ถ้าเอา detail นิดนึงเนี่ยถ้าเราพอ จะไปวัดทางภาคเหนือ มีใครอยู่เหนือไหม เหนือแบบมหาทวีปมีสี่ทวีปไปเคลียร์กันเองเนอะเออเฉพาะชมพูทวีปเท่านั้นถึงจะมีจักรพรรดิราชมาเกิดแต่ประเด็นคือ Southeast Asia อยู่ในชมพูทวีปหรือเปล่า เอาจริงๆคือไม่ได้อยู่นะ ถ้าพูดแบบ speak frankly พูดตรงๆคือชมพูทวีปหมายถึงอินเดียครับที่เป็นลงเรื่องนี้ใช่ไหมดังนั้น Southeast ไม่ได้อยู่ในชมพูทวีปแต่เราต้องการจะโกงความตายว่าให้กูเป็นหน่อยเถอะ แล้วถามว่าไหนในหลักฐานว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของชมพูทวีปก็พุทธเจ้ามาไงทิ้งรอยเท้าไว้ไงนี่ไงแล้วจะไม่ใช่ได้ไง ถ้าเขามาแสดงว่ามันต้องเป็นส่วนหนึ่งของชมพูทวีปสิ ดังนั้น นี่เป็นการประกาศมันเริ่มที่ล้านนาก่อนที่เห็นเป็นรูปธรรมล้านนาสุโขทัยเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยพุทธบาทพุทธเจ้ามานะดังนั้นฉันหมายถึงตัวกษัตริย์ทั้งสุโขทัยและล้านนาก็อ้างว่าฉันเป็นจักรพรรดิราชได้ แต่ประเด็นก็คือว่าในคัมภีร์ทางศาสนาเนี่ยแม้แต่อยุธยาเองก็ใช้ของเชียงใหม่เขาไม่ได้แต่งใหม่สักเท่าไหร่เพราะของเชียงใหม่แต่งไว้ดีแล้วแอร์เนี่ยก็คือ พระศรีสิน ที่ถูกพระพิมลธรรมอนันตปีชาเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดมหาธาตุเชิญขึ้นมาเป็นกษัตริย์หลังจากโค่นล้มพระศรีสวภาคก็คือ ลูกของพระเอกาทศรสลงอันนี้ที่ดีหนึ่งที่ดีที่สองก็คือไม่ พระพิมลธรรมอนันตปีชานั่นแหละ ซึ่งก็เป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยก็คือยึดบัลลังก์แล้วก็สึกออกมาเป็นกษัตริย์ซึ่งเราไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแต่ใดๆก็คือพูดง่ายว่าพระเจ้าทรงธรรมแย่งราชบัลลังก์เข้ามา แล้วพอแย่งราชบัลลังก์เข้ามาปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเกิดพระมหาธาตุร้าว คือพระมหาธาตุร้าวนี่เรื่องใหญ่มากนะอนุราธปุระ แล้วพระจากอยุธยารูปนั้นก็ไปนมัสการพระบาทนั้น แล้วเขาอ้างว่าพระที่นั่นที่ลังกาก็ถามไถ่ ว่าอ้าวมาจากไหนล่ะอ๋อมาจากอยุธยาอ๋ออยุธยาอ๋ออยู่ใกล้ๆไอ้อังวะพุกามตรงนั้นใช่ไหมเลยไปอ๋ออ๋อรู้จักรู้จักเออแล้วมาอะไรอ่ะอ๋อมามาศึกษาพระศาสนาแล้วก็มาไหว้พระบาท แล้วพระที่ลังกาถามว่าแล้วมาไหว้ทำไมเอ้า ต้องถามด้วยเหรอเขาก็มาไหว้พระบาทไงไม่ ความหมายคือจริงๆที่อยุธยาแกก็มีพระบาทนะ คำถามคือแล้วเป็นพระลังการู้ได้ไงว่าอยุธยามีพระบาท ไม่รู้รู้แต่ว่าพระรูปนั้นกลับมาถึงอยุธยาแล้วมาถวาย บังคมพระเจ้าทรงธรรมพร้อมกับกราบทูลว่ารู้ไหม ไปที่ลังกามาแล้วพระที่ลังกาบอกว่าที่อยุธยามีรอยพระบาทพระพุทธเจ้า แล้วในจังหวะเดียวกันนั้นเอง coincidentally มีกรมการเมืองสระบุรีเข้ามากราบบังคมทูลมันบังเอิญเป็นไปไหม เหตุการณ์ที่หนึ่งคือมีพระที่เพิ่งกลับจากลังกามาบอกว่าที่อยุธยาเนี่ยพระที่ลังกาบอกมาว่าที่นี่ก็มีหน้าโง่มากราบอะไรถึงลังกา อันที่สองก็คือในจังหวะนั้น นะครับกรมการเมืองสระบุรีนำความเข้ากราบบังคมทูลว่า มีราษฎรพบรอยพระพุทธบาทอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ แล้วตามตำนานเขาบอกว่าพรานบุญตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยเป็นบริเวณที่เป็นป่านะครับรกชัดแม้แต่ตอนสมัยรห้าตรงนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่เลยนะครับแล้วปรากฏว่าพรานบุญเนี่ย ยิงธนูไล่ตามกวางตัวหนึ่ง แล้วก็ยิงโดน บาดเจ็บอ่ะแล้วก็ไล่ตามไปกะว่าจะไปยิงซ้ำให้มันตายปรากฏว่าสิ่งที่พรานบุญเห็นคือกวางตัวนั้นไปหยุดแล้วไปเลียกินน้ำในแอ่งแอ่งหนึ่ง แล้วปรากฏว่าแผลหายซึ่งไม่รู้ว่าแผลหายคือยังไงไม่ถึงว่าแบบเลือดออกแล้วหยุดไหลเลยหรือไงไม่รู้แต่เขาอ้างว่าแบบมันหายเขาก็เลยสงสัยเอ้ยทำไมมันหายได้วะมันโดนยิงธนูปางตายอะไรเงี้ยปรากฏว่าแกก็เลยไปดูน้ำที่แอ่งนั้นแล้วแกก็มีโควิดอีกอย่างหนึ่งคือมันมายาก เรานั่งรถกันมาร่วมสองชั่วโมงนะกว่าจะมาถึงตรงนี้คิดว่าในสมัยอยุธยาใช้เวลาแค่ไหนกว่าจะมาถึงเนี่ย
เป็นวันครับ
ไม่ใช่เป็นวันหลายวัน หลายวันนะครับดังนั้น คุณจะต้องล่องเรือมาแล้วมาขึ้นที่ตรงอำเภอท่าเรือแล้วก็ตัดทุ่งอ่ะมาดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกตอนนั้นพระเจ้าปราสาททองติดต่อพวกดัช นะครับก็เลยจ้างพวกนายช่างฝรั่งที่เป็นวิศวกรมาตัดถนนเป็นเส้นตรง เขาเรียกว่าถนนฝรั่งสองกล้องเมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่นะฮะซึ่งแนวมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันมาสุดตรงด้านหน้าตรงเนี้ยครับแล้วก็ตรงด้านเนี้ยจะมีตำหนักชื่อว่าตำหนักท้ายพิกุลอยู่ตรงเนี้ยเคยเป็นเรือนไทยใหญ่แล้วมีชื่ออยู่ในทำให้การขุดหลวงหาวัดนะเป็นหนึ่งในตำหนักที่สำคัญ ของพระมหากษัตริย์อยุธยา เวลาพระมหากษัตริย์อยุธยาเสด็จมานพพระบาทก็จะมาพักที่ตำหนักท้ายพิกุลอยู่หลังรั้วนี่เองครับแต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะคงเป็นอาคารเครื่องไม้อะนะครับดังนั้นด้านหน้าวัดคือตรงนี้ เวลาเขามาเขามากระบวนเสลี่ยงเป็นกระบวนเสด็จขนาดใหญ่นะครับมีคนเยอะๆถือฉัตรสัพพทนโน่นนี่นั่นนะครับเคสของกรมหลวงลักษณนเรศอ่ะเหตุผลหนึ่งที่ตายก็คือตั้งกระบวนเสด็จมานพพระบาทยิ่งใหญ่ประดุจกษัตริย์ โดนข้อหาทำเทียมเจ้ารู้จักกรมหลวงลักษณนเรศไหม ก็คือ เจ้านายคนสุดท้ายที่ถูกประหารด้วยท่อนจันทร์นะครับแล้วคนประหารแกก็ลูกน้องแกแล้วมือมันสั่น จะทุบด้วยท่อนจันทร์ทุบไปครั้งแรกไม่ตายเว้ยแล้วตะโกนด่ามาจากถุงว่า ไอ้แล้ว กูสอนไม่รู้จักจำเก่งข้อมือสิแล้วตีอีกรอบนึงแล้วสั่งเงียบเลยคราวนี้ ต้องซ่อมกันทั้งถุงแดงอะอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกอสซิบนะแล้วไม่รู้จริงไม่จริงนะครับอะไรเงี้ยดังนั้นกลายเป็นว่ากรณีพระบาทเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ด้วยการเมืองนะ เรื่องศาสนามันเป็นเรื่องรองเพราะศาสนามันรับใช้การเมืองเสมอ ไม่ว่าศาสนาพุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาอะไรนะครับศาสนาการเมืองมันไปด้วยกันดังนั้นนี่เป็นการเอาสิ่งที่ทำทางศาสนามารับใช้อำนาจกษัตริย์ ดังนั้นพอมีถนนที่เขาตัดตรงจากอำเภอท่าเรือมาถึงตรงนี้สัก เท่าไหร่ยี่สิบสิบกว่าโลยี่สิบ นะครับซึ่งมีเหลือตัวอย่างอยู่แค่ไม่กี่ที่ในภาคกลางเหลือแค่ตรงนี้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็อายุ ไม่น้อยกว่าสามร้อยปีนะครับเป็นเป็นงานเดิมๆเลยนะครับการที่เขาเรียกมุกทะลุขื่อหรือมุกประเจิดอย่างเงี้ยสมัยรัตนโกสินทร์ไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไอ้มุกที่ทะลุเนี่ยไปสุดแค่ตรงด้วนๆแค่ตรงนั้นแต่ตอนนั้นมันเป็นสไตล์ในสมัยช่วงประมาณทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยยังได้อยู่เขายังนิยมทำแบบนี้อยู่นะครับดังนั้นพระมหากษัตริย์จะมาตรงนี้ทุกวันนี้กลายเป็นที่ตั้งโต๊ะหมู่บูชาแต่เดิมเนี่ยตรงนี้เป็นอาคารโถง ถ้าพระมหากษัตริย์ไม่เสด็จก็เป็นที่ที่ไพร่มานั่งพักกันแหละ แต่ถ้าพระมหากษัตริย์เสด็จเขาจะผ้าขาวมาขึงเพื่อให้กษัตริย์เปลี่ยนชุดก็คือกษัตริย์เนี่ย ถ้าออกมาข้างนอกแล้วประชาชนจะเห็นแม้ว่าเขาจะสั่งให้ก้มหน้า
ก็เริ่มมีคนมาท่องเที่ยวแล้วนะทุกคน
แต่มันจะมีอีพวกขี้ข้าแอบมองงงไหมทุกคน
พอเริ่มสายๆนะครับ
ดังนั้นยังไงอ่ะถ้ากษัตริย์ออกนอกวังต้องแต่งตัวดีแต่ถ้าอยู่ในวังอาจจะนุ่งลอยชายก็ได้นะนุ่งลอยชายก็คือการนุ่งโจงแล้วไม่ม้วนอ่ะ อยู่บ้านเหมือนนุ่งสโลงอะไรเงี้ยครับกษัตริย์เราถามชอบบุญใหญ่ของกษัตริย์นะ เพราะว่าเขาทำบุญเขามีบุญญาธิการเขาสั่งสมบุญมาไม่รู้กี่ชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเขาเกิดชาติหน้าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในกษัตริย์อยุธยาก็เชื่ออย่างนั้นดังนั้นเนี่ยการที่กษัตริย์เขาลงทุนว่าเฮ้ยฉันเกิดมาที่ไม่ต้องเดินนะแต่ว่าฉันยอมมาลำบากด้วยการที่ลงเดินด้วยตัวเองขึ้นไปบนเนี้ยแค่ไม่กี่สิบขั้นถือว่าเป็นการบำเพ็ญบุญที่ ที่ยิ่งใหญ่สำหรับกษัตริย์ เคยบรรยายนี้พวกเด็กเกษตรฟังก็ถามว่าอาจารย์ก็แค่เดินแค่นี้มันบุญขนาดนั้นเหรอคุณอย่าใช้ตรรกะไพร่ๆอย่างนั้นไปมองสิคุณเป็นไพร่คุณจะคิดอย่างนั้นน่ะคนเป็นเจ้าเนี่ยการที่เขายอมไม่เดินน่ะนั่นคือการทำบุญใหญ่ แล้วก็นมัสการพระบาทดังนั้นก็ถือว่าการนมัสการพระบาทตรงเนี้ย เขาว่ากันว่าพระมหากษัตริย์นิยมมา นมัสการเพราะสามสี่เกือบสี่ร้อยปีที่ยังสวยนะครับเพราะว่าทุกคนมาบูรณะแม้แต่สมัยคณะราษฎรก็มาบูรณะที่นี่ คำถามคือจอมพลปต้องการมั่นคงในราชสมบัติ เอ้ย อนุสาวรีย์ก็อยู่ด้านนู้นอนุสาวรีย์อยู่ด้านนู้น ใช่ไหมดังนั้นก็อันนี้ก็คือคร่าวๆคร่าวที่สุดก็คือประมาณนี้ให้ให้เข้าใจนะครับส่วนในด้านศิลปะคงไม่พูดอะไรเยอะแต่พูดในเรื่องเรื่องการเมืองเรื่องนี้ดีกว่านอกจากเรื่องใครสนใจเรื่องศิลปะก็มาถามเป็นการส่วนตัวได้นะก็มีเวลาอีกได้อยู่ครับสามสิบ สามสิบห้านาทีสักสิบโมงมั้ยหรืออะไรอย่างนั้นสิบโมง
เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวัดด้านบนกันนะทุกคน ก็สำหรับวัดนี้นะฮะก็เป็นวัด ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยาเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ ทางตรงกลางตรงนี้ก็เป็นเส้นทางเสด็จของพระมหากษัตริย์นะฮะซึ่งพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยานะฮะก็จะต้องมาที่นี่นะครับ และเมื่อมีการบรมราชาภิเษกนะฮะในสมัยกรุงศรีอยุธยาวัดนี้ก็จะมีการบูรณะครั้งใหญ่นะทุกคน โอ้โหบันไดนาคนี่สวยมากๆนะทุกคน ก็มีบันไดนาคสามเส้นนะทุกคน เป็นบันไดนาคห้าเศียรนะครับ ทั้งสองเส้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ส่วนเส้นที่สามสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ
หรือลงไปลงไปมั้งคะ ลงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเปล่า
ก็มีคนมาไหว้พระทำบุญเป็นจำนวนมากนะฮะ เช้าๆแบบนี้นะฮะ เช้าวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าด้านในพระอุโบสถนะทุกคน นี่นะครับรอยพระพุทธบาทนะฮะ ก็มีคนมากราบไหว้มาสักการะเป็นจำนวนมากนะครับ ในช่วงวันหยุดแบบนี้ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางประทานพรนะครับ นี่นะทุกคน ตรงนี้ก็มีเจดีย์นะครับ มีพระพุทธรูปด้วยนะทุกคน ข้างหน้าก็มีบันไดนาคนะทุกคน แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่นั่งวีลแชร์มาด้วยนะฮะ คือมีทางลาดนะครับ ลงมาก็จะเจอกับหน้าวัดนะฮะ ก็จะมียักษ์สองตนยืนอยู่หน้าวัดนะทุกคน ตรงนี้ต้นไม้เยอะมากนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะทุกคน แล้วก็ถนนฝรั่งส่องกล้องก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลังของวัดเลยนะทุกคน ซุ้มประตูทางเข้าวัดก็จะมียักษ์สองตนนะฮะ เป็นท้าวเวสสุวรรณสร้างขึ้นในปี สองสี่เก้าสาม นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีร้านขายของเยอะแยะเลยนะทุกคน มีของขายเยอะแยะ มีกาแฟโบราณน้ำมะนาวเยอะแยะเลยนะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ ยิ่งสายคนก็ยิ่งมาท่องเที่ยวมาสักการะเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ